นายชนกมากพันธ์นายอำเภอหล่มสักพร้อมด้วยนางเพชรยุพาพรมากพันธ์นายกกิ่งกาชาดอำเภอหล่มสักนายนพดลคำหนึ่งเนตรป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสมาชิกเหล่ากาชาดได้ลงพื้นที่ตำบลวัดป่าตำบลตาลเดี่ยวและตำบลปากช่องอำเภอหล่มสักเพื่อมอบถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคและเงินช่วยเหลือกับครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนซึ่งพัดบ้านเรือนจนได้รับความเสียหายเมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2561 ช่วงเวลา 17 นาฬิกาโดยมีผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่ตำบลวัดป่าตำบลตาลเดี่ยวตำบลปากช่องและตำบลน้ำก้อจำนวน 65 ครัวเรือนราษฎรได้รับผลกระทบจำนวน 147 คนส่วนในพื้นที่เทศบาลเมืองหล่มสักยังอยู่ในระหว่างการสำรวจความเสียหายทั้งนี้นายชนกมากพันธ์นายอำเภอหล่มสักกล่าวว่าเมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2561 ช่วงเวลาประมาณ 17 นาฬิกาเกิดพายุฤดูร้อนมีผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่ตำบลวัดป่าตำบลตาลเดี่ยวตำบลปากช่องและตำบลน้ำก้อจำนวน 65 ครัวเรือนราษฎรได้รับผลกระทบจำนวน 147 คนส่วนในพื้นที่เทศบาลเมืองหล่มสักอยู่ในระหว่างของการสำรวจความเสียหายสำหรับการช่วยเหลือในเบื้องต้นอำเภอหล่มสักกิ่งกาชาดอำเภอหล่มสักได้มาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจพร้อมทั้งมอบถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคและเงินช่วยเหลือกับครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนที่พัดบ้านเรือนจนได้รับความเสียหายเพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์ในเบื้องต้นนอกจากนี้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นยังนำไม้สังกะสีมาทำการช่วยเหลือชาวบ้านที่บ้านเรือนได้รับความเสียหายและได้กำลังพลจากกองพันทหารม้าที่ 28 ส่งกำลังพลมาช่วยเหลือเก็บกวาดและซ่อมแซมบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายและในขณะนี้ได้รายงานความเสียหายในพื้นที่ให้กับทางจังหวัดได้ทราบและประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติเพื่อให้การช่วยเหลือราษฎรตามระเบียบของทางราชการต่อไป